ครับสวัสดีครับสวัสดีวันที่ 8 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูว่าผมจะมีไม้ตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเอาไว้สมบูรณ์กว่านี้ก่อนนะครับ นี่จะจำหน่ายตัวนี้นะครับชมพูทรัพย์เจริญ น่าจะเป็นทรัพย์เจริญเนาะนะครับ ยังไม่ตกแต่งกิ่งนะครับ แต่เป็นโขดเอี้ยวๆนะครับ นี่ ข้างล่างนี่ก็น่าจะ ประมาณไหนเนาะก็ใหญ่พอควรแล้วครับ นะ อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะแต่ว่ามันเป็นโขดเอี้ยวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนอนๆอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นไหม ให้ท่านไปตกแต่งกิ่งเอาเองนะครับตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่380 บาทรวมส่งนะครับ380 บาทรวมส่ง นะครับตกแต่งกิ่งเอาเองนะครับขวดเอี้ยวต้นที่1นะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับ ผมเอี้ยวนอนอย่างนี้นะ380รวมส่งนะตกแต่งกิ่งเองนะครับ กิ่งใหญ่อวบเท่านิ้วชี้เลยเด้อนะครับ นี่ นะครับกิ่งอวบเท่านิ้วชี้เลยเด้อนะครับ ตกแต่งเอาเลยนะครับ ผมว่าแนะนำให้ตกแต่งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ตัดใบทิ้งนะครับ ไปถึงท่านให้ตัดใบทิ้งให้หมดแล้วก็ เอาใบออกให้หมดนะครับ แล้วเหลือกิ่งนะครับ พอเหลือกิ่งแล้วก็ให้ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ300นะครับ380รวมส่งนะครับ380รวมส่งนะครับต้นนี้ครับขดเอี้ยวนะครับนี่นอนอย่างนี้นะครับมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ดอกสีขาวนะครับ ดอกสีขาวขาวทั้งต้นนะครับขดเอี้ยวเหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับ นี่ปล่อยเท่าไหร่นี่ แฟนให้ปล่อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สีขาวทั้งต้นนะก็แนะนำให้ตัดเหมือนกันนะครับเอี้ยวอย่างนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับต้นนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์มากรากเขียวปีเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดนะครับ แนะนำให้ตัดช่วงนี้เลยนะครับ ตัดนี่ตัดนี่ตัดนี่เพื่อจะได้ชงทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ กิ่งยาวมากเลยนะครับ ต้นนี้นะครับจำหน่ายในราคา400 บาทนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ สีขาวนะครับ แต่ยังไม่ออกดอก มันออกดอกไปแล้วล่ะมันหมดไปแล้วนะครับนี่มันแทงดอกไปแล้วแล้วก็หมดไปแล้วนะครับ แต่ว่า ปล่อยกิ่งยืดอย่างเงี้ยตอนแรกเพราะผมจะเก็บไว้นั่งแท่นเนาะคราวนี้ท่านตัดเลยนะครับ ขาวสวยมากนะครับต้นนี้ขาวสวยมากนะครับด่างสรัญญายังไม่มีใครรับนะครับด่างสรัญญานี่ครับ ด่างสรัญญายังไม่มีครับ สว่างเนตรเอาไว้ก่อนนะครับ สว่างเนตรเอาไว้ก่อน ด่างสรัญญานะครับ นี่นะครับใครรับก็ทักมานะครับต้นนี้นะครับ เอาไป350รวมส่งนะครับ350รวมส่ง นะด่างสรัญญานะครับ มีต้นไหนอีกเอ่ย นะครับด่างสรัญญาแล้วก็ต้นไหนอีกเนาะ มาต้นนี้นะครับ เหลือง ดอกสีเหลืองนะเหลืองอะไรเนาะ ตอนนี้ใบแต่งทรงนะครับใบแต่งทรงนะครับต้นนี้นะครับดูใครชอบทรงสูงอย่างนี้นะครับแล้วไปแตกพุ่มอยู่ข้างบนเอ็นนิดหน่อยนะครับ มาดูว่า โขดจะเป็นยังไง โขดเป็นอย่างนี้นะครับ มีดออกก่อนเนาะ มีดออกก่อนนะครับ โขดจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ในกระถาง10 นิ้วนะครับเอ็นขึ้นมานะครับลำคอขึ้นมานะครับแล้วก็มาแตกกิ่งแล้วก็มีกิ่งหนึ่งแล้วมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับเห็นไหมไม่บังนะครับหน้าไม้ไม่บังนะครับเห็นไหมถ้าไม้แต่งกิ่งจะรู้เลยนะครับหน้าไม้จะมียอดเมนนะครับเห็นไหมในทรงพุ่มนะครับ ไม่บังนะครับแล้วก็มีกิ่งหลังด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ใครชอบทรงอย่างนี้นะครับอนาคตกิ่งยาวพอกิ่งยาวเสร็จปั๊บมันจะแตกเป็นทรงพุ่มอย่างนี้นะครับเป็นดอกอย่างนี้นะครับคอตัวนี้ก็จะใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นมาเรื่อยนะครับ อันนี้นั่งแท่นจากตรงนี้เลยนะดูท่านคิดดูนะครับว่า ผมเลี้ยงตั้งแต่ตอน ไอ้นั่งที่นั่งแท่นนะครับเท่านี้นะครับเล็กๆนะครับจนกว่ามันจะเท่าโอ้ใหญ่กว่าแม่มือผมอีกนะครับเนี่ยนะครับ จนขนาดนี้นะครับแล้วก็แต่งทรงมาได้ขนาดนี้นะครับนะครับก็สมแก่ราคานะครับต้นนี้ สนนราคาอยู่ที่นะครับ480รวมส่งนะครับ480รวมส่งนะครับผม เนาะเอาเป็นว่าสวยนะครับต้นนี้สวยนะครับเป็นสไตล์บอนไซนะนะครับนี่มองเลยครับ ยังไงก็สวยถ้าไม้แต่งทรงแล้วยังไงก็สวยนะครับไม่ใช่ไม้แบบ ถ้าไม่ได้แต่งทรงแบบ ยังไงอะนะครับก็ราคาตลาดนะครับไม้แต่งทรงแล้วก็สวยเนาะ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับจากช่อง Bakhthong channel นะครับขอบพระคุณมากครับผมนะครับก็ไม้เมื่อวานนี้ก็เหลือต้นนี้นะครับยังไม่มีใครรับ เหลือหลายต้นอยู่1ต้น2ต้นนะครับยังไม่มีใครรับลองทักมานะครับท่านอยากให้ ได้ราคาเท่าไหร่ลองทักมานะครับดอกสีชมพูบางคนก็ไม่มั่นใจดอกเนาะแต่ถ้าคนอยากได้บอนไซนะครับอยากได้สไตล์บอนไซอยากได้กิ่งที่แบบ ไม่ละเกะละกาแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยบอกตรงเลยนะไม่ละเกะละกาแบบนี้นะครับนะไม่ใช่ไม่สวยนะแต่ว่ามันสวยคนละแบบนะครับ สไตล์บอนไซนี่มองปั๊บมันก็เฮ้ยมันมองแล้วมองมุมไหนมันก็สวยนะครับอันนี้ก็สไตล์บอนไซนะครับนี่เห็นไหมนะครับมองยังไงก็สวยนะครับ ก็ลองทักมานะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 จากช่อง Bakhthong channel นะครับผมขอบคุณครับนะครับ